ใช้ได้ทุกที่หรือพกไปใช้ต่างประเทศก็ได้ทั่วโลก กับหัวชาร์จอเนกประสงค์หลายช่องชาร์จ ชาร์จไวสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ กับ One World หกสิบห้า วัตต์ Travel Adapter ปลั๊กชาร์จอเนกประสงค์ พร้อมช่องเสียบรองรับหัวปลั๊กแบบญี่ปุ่น อเมริกา ออสเตรเลีย ยุโรป และอังกฤษ ใช้งานได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก หรือจะใช้ในบ้านก็สะดวก ชาร์จเร็วสูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ เทคโนโลยีการชาร์จแบบ GaN ชาร์จเร็วได้พร้อมกันสูงสุดถึง หก อุปกรณ์ หมดกังวลเรื่องหาอะแดปเตอร์หลาย ๆ ตัวค่ะ ชาร์จพร้อมกันได้หลายเครื่อง ด้วยช่อง AC หนึ่ง ช่องพอร์ต USB A สอง พอร์ต USB C สาม พอร์ต ให้กำลังไฟสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ และยังสามารถชาร์จแท็บเล็ตหรือ MacBook iPad AirPods Nintendo Switch ได้อีกด้วยค่ะ มั่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบป้องกันไฟเกินด้วยฟิวส์ถึง สอง ชั้น ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร แรงดันไฟเกิน ตามมาตรฐานสากลเลยค่ะ หัวแปลงปลั๊กไฟ Momax รุ่น One World หกสิบห้า วัตต์ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการใช้แล็ปท็อปก็จะมีตัว สามสิบห้า วัตต์ที่ราคาย่อมเยาวกว่าเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จากแบรนด์ชั้นนำ Momax มั่นใจในคุณภาพมาตรฐานระดับโลก พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจาก Vgadz สามารถสั่งซื้อได้ทาง วี แก ดอท คอม Shopee และ Lazada หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ